สำหรับเกมนี้เล่นเป็นแชงเขียวนะฮะเดี๋ยวตามสไตล์ผมเลยนะเดี๋ยวใช้ skill สองเสร็จปั๊บแล้ว skill หนึ่งไปที่ฝั่งนู้นเลยปึ้งโดนสองตัวป่ะ น่าจะสองนะเออสองโอเคแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะหลบไปนิดนึงโอเครอดครับตีกลับนะตีกลับเพราะว่าเราไม่ล้มนะครับ โอเคครับเรียบร้อยฆ่าหนึ่งตัวเดี๋ยวธงนิดนึงโบอาเขาเล่นเป็นนะเพราะว่าถ้าปกติเขามาลุมนี่เขาตายด้วยนะเนื่องจากว่าโบอาสู้แชงไม่ได้อยู่แล้ว เล่นถูกนะครับอันนี้เล่นถูก โดนเนี่ยต้องโดนปุ๊บโอ้ไม่ทันว่ะ skill หนึ่งวึบ ไปไหนละ ตายแล้วโอเคครับมีแม่ใหญ่ช่วยอีกทีนึงนะฮะ โอเคตอนนี้ได้ธงครบเลยนะครับเดี๋ยวรอใช้ skill เพื่อช่วยนะเพราะว่าถ้าไปบู๊อาจจะไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงรอนิดนึงครับรอรอให้ skill รออะไรมาก่อน บางครั้งเล่นแบบไม่ไม่ต้องบู๊มากก็ได้นะเนี่ยรอครับรอ รอจังหวะนะเดี๋ยว boost มานะเราปาดมีคนตายนะ โอเคอย่างเงี้ยโดนวุบเห็นปะ คือเวลาปาดรอ skill ก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวใช้ skill สองอีกทีนะครับ ตายตายโอเคตายเรียบร้อยสองตัว ลูฟี่เพื่อนเล่นนะงั้นเราไม่ไปนะครับเดี๋ยวอยู่แถวนี้ก็ได้ โอเคแชงมาแชงน่าจะปาดอืมว่าแล้วเชียว ลบ โดนเว้ยโอเคเดี๋ยวใช้ skill หนึ่งนะครับจะมาละ ได้ปะวะไปนู่นเลยก็ได้แม่ใหญ่ไปเอ้าโซโล เวนเอ้ย อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก็ได้แหละไม่มีปัญหาหรอกอ่ะเอาโดน โอ้ย skill วาดเลยอ่ะ โอเค skill สองครับ วืบโอเคมีคนตายครับแล้วก็ ฆ่าสองตัวโอเค ยามาโตะช่วยฆ่าละ คือแชงหลักๆเนี่ยเราเราก็เล่นบู๊แบบประมาณนี้แหละครับบู๊ได้เลยเนาะส่วนตอนนี้โซโลไม่ใช่สีแดงนะไม่ต้องกลัว กันธงอย่างเดียวนะกันธงอย่างเดียวครับรอครับรอ น่าใช้ skill หนึ่งว่ะ น่าใช้มากเลยอะ จังหวะได้แล้วอะจังหวะได้แล้วอะวุบ <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวอีกทีนะครับอีกทีนะครับ ปึ๊บโอเคครับ ยังไงยังไง ตีธรรมดานะเอ้าไม่ใหญ่ฆ่าไปละ เดี๋ยวช่วยตีนะครับหนึ่งสองสามกระเด็นโอเคปล่อยเลยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมันไปลุมอยู่แล้วไงเราไม่ต้องไปก็ได้ เดี๋ยวช่วยโบอานะเอ้ยช่วยแม่ใหญ่นะครับปึ๊บโอเคตีเลยครับ อ้าว อะไรวะเมื่อกี้จะนอนเดี๋ยวไม่ใช่เหรอ อะไรวะเนี่ย ปึ๊บ รอดแฮะ โซโลน่าจะเพื่อนเล่นดึงไม่ได้ตรงกลางนะงั้นช่วยช่วยตรงกลางอย่างเดียวก็พอแล้วครับ ตายโอเคฟี่ตายหูยดอก เจ็ดพัน เก็บ stack มาเต็มไปอย่าว่าแล้วโคตรแรงเลย ยังไงก็เล่นได้อะตัวมันดีอะ สำหรับตัวละครแชงเขียวนะครับที่คาดว่าน่าจะมาในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะฮะหรือว่าสิ้นเดือนนี้เอาว่าประมาณนี้แล้วกันเนื่องจากว่าตัวเกมอะบอกตั้งแต่ตอนที่ยามาโตะมาแล้วบอกว่าจะมีฟิล์มเลส rerun มานะครับในช่วงช่วงแบบประมาณนี้แหละดังนั้นมีโอกาสสูงมากที่แชงเขียวจะมานะครับเผื่อมีคนถามว่าเอ้าแล้วถ้าอย่างตัวนี้มาเนี่ยกูยังควรสุ่มอยู่ไหมผมจะบอกว่าควรครับเหตุผลเพราะว่าไอตอนที่แชงแบบโดนหนักๆเลยอ่ะคือตอนที่โซโลสีแดงมาแต่ว่าหลังจากโซโลสีแดงมาเนี่ยมันก็มีตัวสถานะยามาโตะมากันใช่ไหมตัวไม่ใหญ่โซโลก็ฆ่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมีหลายตัวที่สามารถฆ่าโซโลได้ว่าอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นหลังจากที่แชงมาเนี่ยแม้ว่าแชงจะโดนส่วนใหญ่นะโดนลบฮาคิหลักๆเลยนะเช่นอุซอปลบฮาคินามิลบฮาคินะฮะในส่วนของคิงลบฮาคิเห็นป่ะมันมีหลายตัวที่ลบฮาคิได้แต่ลบได้ไม่ได้หมายความว่าฆ่าได้นะครับมันต่างกันนะเออแต่ตัวที่ฆ่าได้จริงๆเลยเนี่ยคือแค่โซโลดังนั้นแชงแพ้หนักๆเลยคือโซโลกรณีที่เป็นท่าสีแดงเท่านั้นด้วยนะถ้าเป็นสีอื่นคือเล่นได้หมด นั่นเองนะครับดังนั้นผมเลยอยากจะบอกว่าถ้าตัวนี้มา ไม่ต้องถามนะว่าควรสุ่มไหมอ่ะมันต้องสุ่มครับควรมีติด ไอ ดี เหตุผลเพราะว่าตัวแชงชนะทุกตัวที่ไม่กันเอ่ออะไรนะชนะทุกตัวที่มีสถานะนั่นเองนะครับมันจะสลับกับยามาโตะนะส่วนยามาโตะชนะทุกตัวยกเว้นตัวกันสถานะก็คือแชงเห็นป่ะสองตัวนี้มันสลับกันอยู่ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ควรมีทั้งสองตัวนี้ติดใน ไอ ดี เลยเพราะว่า ในส่วนของทุกๆ ศูนย์จุดห้า ปีเนี่ยมันจะสลับ meta นะฮะ meta ในส่วนของสถานะ meta หมายการสถานะยังไงก็ไอสองตัวนี้เดี๋ยวมันได้ได้กลับมาเล่นแน่ครับมันได้แน่ๆผมเลยบอกว่าสุ่มได้ก็ควรสุ่ม ควรที่จะมีนะฮะเพราะว่ายามาโตะมันแพ้แชงไงใช่ป่ะส่วนแชงก็แพ้โซโลก็คือฆ่าตัวสถานะแต่โซโลก็ แพ้ยามาโตะอีกแต่ว่าไอตัวที่มีสถานะเนี่ยเราลองดูว่ามีกี่ตัวเห็นป่ะมีเปลอสบ้างมีอุตะบ้างนะครับมี อะไรกัน อะไรอุ้มมันมันเยอะอะ <laughs> ครับมันเยอะอะเออนั่นแหละไอตัวเบนแม็กแมนยังได้เลยเออโซโลก็สู้เบนแม็กแมนไม่ไม่ได้นะเพราะโดนใบแล้วโดนตีอย่างเดียวมันมีหลายตัวครับนั่นแหละมันเลยเป็นเหตุผลเนาะเอาละอันดับต่อมาเดี๋ยวมีคนถามว่าเอาแล้วอย่างตัวแชงเนี่ยประเด็นหลักๆของมันเนี่ยผมอยากให้ดูที่ skill ที่หนึ่ง นะครับคือจะทำให้ซัดปิวนะหลักๆและโจมตีครั้งที่สามจะซัดปิวด้วยเหมือนกันตรงนี้ ชัดเจนนะครับหลักๆของมันคือมันซัดปิวบ่อยอย่างที่เห็นนะดังนั้นเซตเหรียญที่จะเล่นสำหรับตัวแชงอันนี้คือส่วนตัวผมคิดเองนะ ไปที่แชงตรงนี้ ผมเล่นเนี่ยอยู่เซตนี้ครับเผื่อมีคนถามว่าเซตไหนดีที่สุดเนาะเพราะเพราะว่าบางคนใส่สาม โอ อาร์ ใส่สามฟี่วาโนะอะไรอย่างเงี้ยคือ สาม สามกิโลก็ใส่ได้นะผมอยากบอกว่าเซตไหนก็ไม่ผิดนะแต่ส่วนตัวผมผมเล่นเซตนี้เหตุผลเพราะว่าโดนตีเนี่ยย่น skill หนึ่งโดนตีย่น skill หนึ่งอีกแล้วนะครับและซัดปิวได้ก็ย่น skill หนึ่งมันเป็นเซตที่เน้นย่น skill หนึ่งครับและไอ้ skill หนึ่งของแชงเนี่ยมันปาดแบบไม่สน อ่าไม่สนลด damage ด้วยนะครับมันเลยเป็น skill ที่เอาไว้ฆ่าคนได้ผมเลยใส่เซตนี้และเซตนี้มันสามารถใส่ได้ทั้งแชงเขียวและแชงน้ำเงินเลยผมเลยทำเผื่อไว้แล้วเนี่ยแชงเขียวก็ใส่เซตนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับเอาให้ชัดเนาะอันนี้คือส่วนตัวผมเองนะส่วนถ้าใครไม่ใส่เซตนี้ก็อย่างที่บอกอะสามวาโนะสามวาสามว่าไปครับสามไคโดได้หมดจริงๆก็แล้วแต่มันยังไงก็ยังเป็นสายหมัด นะครับก็ใส่ตามนั้นเลยก็ได้ส่วนตัวแชงเนี่ยถามว่าถ้าได้มาเหมาะแค่เล่น main หลักนะไม่ได้เป็น sup นะครับเป็น sup ไม่ได้นะสีเขียวไม่ได้นะแต่สีน้ำเงินเนี่ยเป็น sup ได้ถ้าเล่นจริงแชงจะอยู่ที่ตรงนี้ นะครับคือแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังอัพตัวลูฟี่ อ่าอะไรนะลูฟี่เดทกับจินเบอยู่นะครับถ้าสองตัวนี้เวลร้อยเมื่อไหร่จะค่อยเอามาเข้าแต่ยังไม่ร้อยไงคือกำลังอัพอยู่นะเนี่ยเห็นปะเศษได้เจ็ดร้อยแล้ว <laughs> รอเปิดเผื่อเปิดได้นั่นเองนะก็อยากบอกเป็นประมาณนี้แหละสำหรับตัวแชงถ้ามาควรเปิดนะครับ